ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเปิดงานผ้าคลุมไหล่ ecoprint สูตร mordant ผสมดีเกลือฝรั่งนะคะ ผืนนี้ ห่มด้วยน้ำต้มล็อกวูดนะคะ เรามาแกะงานไปพร้อมๆกันว่า ใบไม้จะเปลี่ยนสีเป็นเช่นไรนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มจาก โอ้โห ใบป๋อ อันนี้ใบป๋อนะ ใบงิ้ว ใบงิ้วอีกอันหนึ่ง ใบป๋อนะออกสีส้มอมม่วงนะคะนี่ ใช่ค่ะ อันนี้ใบป๋อ แล้วก็อันนี้ใบ ใบ นิรนามไม่ทราบชื่อ แต่ก็สวยนะนี่ สวยมากใบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสุวรรณพฤกษานะคะ สวยมาก ก็อันนี้ก็จะเป็น แคนา แคนา อันนี้ก็จะเป็นใบ ละหุ่งนะคะ เดี๋ยวดู ปอกษา โอ้โห ปอกษาสวยมาก อันนี้จะเป็น ใบยี่โถนะคะ มีดอกด้วย อุ้ย ดอกออกสีม่วง อือหือ อันนี้ใบชัยยานะคะ ออกสีม่วงเลย หรือว่าใบชูรสนะคะ อือหือ สวยมาก เดี๋ยวดูลุ้น แคนา โอ้ แคนาออกโทนน้ำตาลเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบ ว้าว หางนกยุงค่ะ ใบหางนกยุงนะคะนี่ ก็จะออกสีเหลืองๆนะคะ แกะยากนิดนึงสำหรับใบหางนกยุง อันนี้ก็จะเป็นใบสมาชิกใหม่ที่แบบว่า ออกโทนน้ำตาลนะคะนี่ แกะยากมาก ต้องใช้วิธีปัดปัดเอานะนี่ ก็ ยูคาลิปตัส โอ้ย ยูคาลิปตัสสวยมาก ออก ออกส้มม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โอ้ เฟิร์น เฟิร์นออกสีม่วง อุ้ย แปลกมาก แปลกมากผืนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ นี่แคนาก็ สวยนะ ฟอร์มใบเขาก็สวย อันนี้ สุวรรณพฤกษา โอ้โห ฟอร์มใบคือสวยมากนะคะ สุวรรณพฤกษา ก็อันนี้ใบปีบนะคะ ใบปีบ อุ้ย อันนี้สวยอะค่ะ ใบ มะรุมมะตุ้ม <laughs> มะรุมนะคะ เดี๋ยวขอแกะ เฟิร์น อันนี้เฟิร์นตีนตุ๊กแก ใบไม้สีน้ำตาล แล้วก็อันนี้โอ้โห ชัยยา ใบชูรส อื้อหือ ม่วงมาเลย สวยมากนะคะ ใบชัยยา อันนี้ก็จะเป็น ว่านเทวดา นี่ ว่านเทวดาก็สวยนะคะ อันนี้คุณปีบค่ะ คุณปีบ ใบปีบก็สวยนะคะนี่ โอ้โห สวยมากใบปีบ อันนี้ใบเพกา โอ้ เพกา ก็จะออกเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เฟิร์นค่ะ เฟิร์น สวยมาก อันนี้ใบไผ่ โอ้ย ใบไผ่สวย ใบไผ่ก็จะออกม่วงแกมเขียวนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นลุ้นใบมะละกอกัน <laughs> มะละกอใบจิ๋ว โอ้โห มะละกอคือสวยมากนะคะ ม่วงเหลือง นี่ อันนี้ใบ ทองอุไรค่ะ ทองอุไร ก็อันนี้แคนา โอ้โห ประสานเสียงกับน้องไก่กันเลยทีเดียว อันนี้เพกานะคะ อันนี้ใบเพกาค่ะ อันนี้ใบสะเดาค่ะ อือหือ สะเดาก็สวย โอ้ย มีแคนารูปหัวใจด้วย ใบไม้รูปหัวใจ แคนา โอ้โห แคนากับปีบนะคะนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สุวรรณพฤกษานะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็น ใบ ละหุ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ใบชัยยา โอ้ ชัยยามนี้มาแปลก ก็อันนี้ อันนี้ใบไม้ ใบไม้แปลกของเรา โอ้ย ออกเหลือง แล้วก็แกมม่วง อือหือ มาแปลก มาแปลก ก็อันนี้ใบปีบนะคะ อันนี้ลุ้นใบยูคาลิปตัส โอ้ย ยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัส สวยมาก ออกสีม่วง แกมส้ม อือหือ จัดเต็ม เดี๋ยวมาดูขี้เหล็กบ้านกันนะคะ อันนี้ขี้เหล็กบ้าน ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็ใบไม้รูปหัวใจ แล้วก็อันนี้อู้ใบปีบ อันนี้ปอกระสานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์น แล้วก็ว่านเทวดา ฝิ่นต้น นี่ อือหือ สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วนะคะ สวยไม่ซ้ำ จำแบบไม่ได้ <laughs> มีผืนเดียวในโลก <laughs> สวยมากค่ะ อือหือ